เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่เกม Total War Rome สอง ดี แอล ซี ความโกรธเกรี้ยวของสปาร์ตาเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันครับซึ่งวันนี้นี่เสนอเป็น The End แล้วนะครับผมยึดเพียงแค่สามพื้นที่สามวัตถุประสงค์นะครับได้แก่ตัวฟาโซส นาซอส แล้วก็แอนดรอสนะครับเป็นพื้นที่ครอบครองของเอเธนหมดเลยยึดครองเสร็จกด End Turn ปั๊บนะก็จะขึ้น End Credit ทันทีเลยนะครับผมอาจจะจบไวหน่อยแต่ก็นี่คือ ดี แอล ซี นะครับก็จะประมาณนี้เนื้อหามันจะไม่ยาวเกินไปเหมือน Grand Campaign นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะมายึดครองเมลอสหลังไมค์แต่พอมาถึงเนี่ยโอ้โหสองกองธงขนาดใหญ่ทหารจากกาลิสานอีกรวมเป็นสี่สิบกว่ากองพลน่ะมันเยอะมากเลยเปลี่ยนใจมาสู้หน้าไมค์ดีกว่านะครับแล้วก็ในความตั้งใจเดิมว่าจะให้เอเธนเป็นตัวปิดสงครามแต่เอเธนก็ไม่ได้แข็งแกร่งแล้วไม่แข็งแกร่งแบบไม่เลยครับไม่มีทางกลับมาแข็งแกร่งอีกต่อไปเพราะว่าเรายึดครองพื้นที่เขามากเกินไปหน่อยนะฮะอ่ะหลังไมค์ครับไปทำมาสี่อย่างสำคัญได้แก่หนึ่งเลยย่านตราทัพถึงพื้นที่เป้าหมายสองสร้างกองทัพใหม่ขึ้นมาสามครับวิจัยของใหม่ๆเรื่องของทัพเรือสี่อัปเกรดสิ่งปลูกสร้างใหม่ครับและจะบอกเลยว่าทหารใหม่สร้างจาก Royal Barrack เนี่ยโอ้โหป่าเถื่อนมากๆนะครับให้อารมณ์เหมือน Kingsguard ของลีโอไนดัสเลยนะฮะนักรบสามร้อยอ่ะคุณผู้ชมดู damage มันดิครับแปดสิบเอ็ดคือพื้นฐานน่ะโอ้โหโคตรดิบจริงๆอันนี้แต่แค่พูดอ่ะดูผิวเผินนะครับไม่เห็นว่าเจ๋งจริงหรือเปล่าต้องดูในสมรภูมิจริงนะครับว่าจะเด็ดแค่ไหนนะครับผมแต่ก่อนอื่นตอนนี้เวลาดีครับที่จะประกาศสงครามกับพวกเอเธนนะฮะเอเธนครับเหลือเพียงแค่ไม่กี่หมู่เกาะเอเธนคุรุโตสงครามตัดสินมา
I will listen carefully to your words and then give judgment.
ถึงแล้ว declare war เข้าไปครับมีมิตรช่วยด้วยไบเซนเทียนและก็อีโอเนียนไม่สนใจครับเราคนเดียวก็ไหว
So, greetings, and now, business.
First Mission จู่โจมใส่เขตทางขวาก่อนครับได้แก่สองหมู่เกาะใกล้ๆกันนะฟาโรสกับนาโซสครับอันนี้เรามีสามทัพขนาดใหญ่ทัพจากเพอริโออีโคยจู่โจมเข้ามาครับจากนั้นโอ้โหอัตราชนะสูงเกินไปก็กด auto สู้ฮะ โจมมาเลยครับหนึ่งพื้นที่และหนึ่งกองเรือหายไปเพราะการครอบงำของสปาร์ตันประสบการณ์ up ขึ้นมานะครับกองทัพเพอร์คิสเอาเป็นพื้นที่ปลอดภัยขึ้นนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นนาโซสย้ายเมืองหลวงใหม่เข้ามาครับโอ้ ฆ่ามันให้เกลี้ยงเอ้ยแต่หนึ่งทัพนี่ไม่พอหรอกครับผมว่าสองดีกว่าเป็นการเก็บประสบการณ์ด้วยจะได้คุ้มค่าในการ fight ครั้งเดียวครับนี่แหละสบายแล้ว อัตราชนะนี่ขึ้นมาสูงมากเจ๋งว้าวเขตไกลปืนเที่ยงของเอเธนเจอแล้วครอบครองแล้วประสบการณ์ up ขึ้นมาครับให้เป็นสายที่มันเดินไกลขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเอนดรอสเมืองหลวงใหม่ย้ายมากองทัพประจำการรออยู่แล้วงั้นก็ไม่รอช้าที่จะโจมตีครับอัด อัดเข้าไปสู้อัตโนมัติครับ เมืองหลวงก็ต้องย้ายอีกตามเคยนะอันนี้เช็คเรื่องของชนะแบบทหารก่อนนะครับเหลือที่อาร์โกลิสจุดเดียวก็จะมีที่เมลอสครับยึดเมลอสได้ end turn ปุ๊บคือเกมจบทันทีแต่แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้มีเรือเอเธนมันคอยวบแวบแวบแวบใส่เรานะครับในพื้นที่คาลิสโตสนี่เราจะไม่ปล่อยมันสร้างความเสียหายฮะไลโอ เป็นแค่กองเรือขนส่งครับไม่ใช่เรือประจันบานเสียดายมากๆเลย admiral มันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อ่ะเหลือเพียงแค่ general แล้วนะโหเอเทนเอ๋ยหนีไปได้เราก็จะไม่ปล่อยให้มันอยู่ยงคงกระพันนะครับเอาให้มันจมลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทรไปซะ ตายเกลี้ยงครับประสบการณ์อัพขึ้นมาด้วยเอาเป็นสายต่อสู้ประชิดดีขึ้นนะของกองเรือนี้ครับสุดท้ายพื้นที่เมลอสเมลอสจุดเดียวครับโอ้โหแน่นตับเลย วอมาถึงบ้านเจ้าแล้วสันติอยู่นานครับเจอวอเข้าไปตกใจน่าดู มาศึกนี้ต้องสู้เองครับเป็นการยกพลขึ้นบกดีเดย์นะ สมรภูมินี้จะแบ่งการต่อสู้เป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งจะเป็นในทะเลส่วนสองจะเป็นในหมู่บ้านต้องผ่านส่วนแรกไปก่อนครับถึงจะเข้าหมู่บ้านได้เอาล่ะนะกองเรือเรานะครับตั้งกรุ๊ปหนึ่งขึ้นมาและก็ไปควานหาและก็ฆ่าครับภารกิจคือค้นหาและทำลายมันเลยตั้งจุดไหนตั้งจุดด้านหน้านี้ก็แล้วกันครับ Start Battle เลยโอ้โห ปีกขวานี่ลืมล่ำเลยครับแบบนี้ก็ต้องตั้งด่านเรือดักสกัดมันเอาไว้เพราะว่าแนวซ้ายเนี่ยมี reinforcement ฝ่ายเรามานะครับทัพเสริมนะ
Enemy reinforcements approaching.
ทัพเสริมฝ่ายเขาก็มาแล้วเหมือนกันด้วยเอาต่างคนต่างมาด้านขวาเราครับด้านขวาผมจะบังคับเองคือตั้งเป็นกองสองด้านสองลุย เดินหน้าไปเลยครับ กองสองถูกเพ่งเล็งครับมันมาหาเราก่อนแล้วแบบนี้ก็ต้องเตรียมตัวตายได้ เรือแตกตัวนี้ม้วนทันทีเลยนะแล้วก็ด้านหน้าตอนนี้มาว่ะลักษณะแรงชาร์จนี่รู้เลยว่าชนกระแทกแน่นอนนะครับเพราะว่าเรารู้ตัวทันนะเลยรับมือได้เรือแตกไปครับโอ้ ขนาดเดียวกันคุณผู้ชมฮะทางตอนนี้โดนชนแต่เราไม่แตกตายนะครับสองตัวชนมันหน่อยอีกสามตัวบนนะครับเราชนธนูมันเลย เอ็นมากราบซ้ายอีกหนึ่งครั้ง เอ็นจนตัวแตกไปครับสวยงามมากภาพนี้โคตรเท่ ยังมีอีกครับธนูมันชนชนให้แห้งไปเลย ยิงไฟใส่เราด้วยครับ เออแต่กลาสีบอกว่าบนบอร์ดไม่ปลอดภัยขอโดดน้ำหนีดีกว่าครับไปเป็นอาหารปลาซะเทพโพไซดอนต้องการบริวารอยู่พอดีเลยครับ <laughs> กองเรือฝั่งเขาเริ่มจะไม่สู้แล้วอ่ะจะหันหัวหนีไปแล้วนะฮะเลยสั่งให้ทหารตามมาสู้ครับอันนี้ไม่หลุดรอดนะครับผมธนูเป็นไงบ้างธนูธนูเหลือเพียงแค่หนึ่งกองเท่านั้นนะครับนั่นคือกองเรือนี้ เฮ้ยเกือบกลางลำครับนิดเดียวเอง โอ้แต่จริงสีเสื้อมันนี่แดงแป๊ดเหมือนทหารโรมันมากนะครับแต่ของเรานี่ออกแนวเป็นแดงเลือดหมูนะเอ้ยอย่าเพิ่งดีใจครับสงครามยังไม่จบนะยังมีศัตรูหลงเหลืออยู่ครับยังไม่ค่อยปลอดภัยเลยสองลำว่างงานครับงั้นแบบนี้กองดาบมันไปชนฮะสามลำองศาในการหมุนไม่ค่อยโอเคนักนะงั้นก็เป็นลำดาบหน้าก่อนก็แล้วกันครับเผื่อมีโอกาสในการชนที่เหลือธนูครับเอาเลย ระยะลำหน้าจะได้ชนก่อนงั้นก็ลำดาบก่อนครับเข้าไป แรงกระแทกมันมาท้าหนักไปหน่อยครับตายทั้งคู่เราบาดเจ็บมาก่อนหน้าด้วยมาซ้ำเติมให้หน่อย <laughs> มันหนีมาครับมันหนีมามาขอแผนที่แล้วจะหนีไปไหนเส้นแดงขวางกั้นแกอยู่ตาย รับไปซะความโกรธเกรี้ยวของสปาร์ตัน <laughs> เรือแตกกระเซ็นเลยครับ อีกลำหนึ่งมา โอ้ <laughs> เกี่ยวกาดแท้ ในเมื่อมหาสมุทรปลอดภัยครับกองเรือหนึ่งนั้นจัดแถวรอเลยจะสั่งให้ยกพลขึ้นบกแล้วนะครับกองเรือสองก็ต้องทำตามด้วยเหมือนกันและถึงเวลาครับที่จะเอารอยัลสปาร์ตันยกพลขึ้นบกนะทัพเสริมเราครับจัดไปทางฝั่งชายหาดด้านซ้ายกาบเรือนั้นไม่มีการขวางกั้นอยู่เลยนะครับฉะนั้นก็พื้นที่เหมาะสมของกำลังโปรดทราบไปปล่อยคนได้ ระหว่างนี้เราก็เดินเรือก่อนครับเรือขนส่งนี่เดินนานจริงนะเนี่ยเดินนานแบบดันมากเลยอะสปาร์ตันพวกเจ้าประกอบสัมมาอาชีพอะไรเป็นนักรบครับอาฮู มาแล้วการ invasion ของสปาร์ตันครับ ข้ามมากันให้ควักอะคุณผู้ชมดูสีเสื้อเกราะโคตรเท่เลยนะ สีทองแดงแบบ มันช่างอลามอะไรเช่นนี้ <laughs> ภาพนี้เฟี้ยวอ่ะเมื่อกี้อาจดูไม่ค่อยเล้าใจนะครับแต่ตอนนี้เล้าใจแน่นอนนะฮะสั่งกองเรือสามลำครับเข้าชายหาดไปแล้วมันจำกัดแค่เพียงสามลำต่อหนึ่งรอบของการส่งนะครับเพราะว่าหาดเล็กเกินไปไงหลังจากเรือลำนี้ส่งคนเสร็จก็ต้องถ่ายออกมาและส่งลำใหม่เข้าไปนะครับ โอ้โห ลูกดอกหอกมาก่อนเลยอัดลำขวาอย่างจังๆครับแต่เหมือนว่าความตายไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้มีรายงานขึ้นมาเลยนะครับนี่หันหัวเรือให้ตรงก่อน จากนั้น เดินหน้า มาแล้วเว้ย โหถ้าชนแหลกได้นี่ก็ชนไปแล้วนะครับเสียดายชนไม่ได้ไง โดดลงมาโหนี่ first man ว่ะ ลุยเข้าไปสปาร์ตันมาแล้วเจอหน่อย มิดิทีฮอปเทสปะทะมารีนครับ คำสั่งคือยึดชายหาดให้ได้ก่อนนะครับนี่คือภารกิจแรกที่สำคัญมากๆ วิ่งเอาโล่มากระแทกเฉยเลยครับแต่โล่สปาร์ต้าใหญ่กว่าเลยกันไม่ได้ คือน่าจะอารมณ์ประหนึ่งว่าข้าพร้อมบวกพร้อมชนใครก็ได้เข้ามาเลยครับได้สปาร์ต้ามาหาแกแล้วโอ้แต่เจอหอกปลาตายโอ้ยไอ้วันนี้เจอเสียบครับโดนมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็อย่าให้การบุกนั้นขาดตอนดีกว่าคุณผู้ชมครับเราต้องสั่งทัพเรือต่อไปเข้าแทนที่กองเรือเก่าออกไปแล้ว คือเดี๋ยวถ้าเราช้าเมื่อไหร่แล้วก็กองหน้าจะถูกตัดขาดจากการเสริมกำลังพลครับฉะนั้นอย่าให้พวกเขาต้องถูกตัดขาดสู้มัน บังคับการต่อสู้ล้อมหลังมันเลย จะได้มีความต่อเนื่องด้วยอีกสามลำหลังมาต่อคิวเลยครับสู้ศึกสมรภูมิ <laughs> คือถ้าไม่ได้มาเติมเนี่ยแนวหน้าเราโดดเดี่ยวแน่นอนนะครับแล้วพลังใจจะหายไปหวบเลยเนื่องจากการถูกล้อม อุ้ย คงจะเป็นที่มาของคำว่าลอยต่องแต่งเลยครับ <laughs> เคว้งเต้งด้วย กำลังเสริมมาแล้วครับ reinforcement เติมคนเข้ามาสปาร์ตาเอาฮู ทัพเสริมมาแบบนี้พลังใจมาเต็มเปี่ยมแน่นอนครับการถอยจะไม่ได้เกิดขึ้น <laughs> คือแนวขวาเราอ่ะมันแข็งแกร่งนะครับศัตรูไม่ได้มาเติมแนวขวาต่างจากเราเราเติมแนวขวาประจำเลยแนวซ้ายมันจะมีเยอะมากกว่าเพราะเป็นหน้าหมู่บ้านไง เลยแออัดกันทางแนวซ้ายนะครับ แนวซ้ายแออัดมาก ระหว่างทัพเรือกำลังจู่โจมครับก็ใช้โอกาสนี้ในการส่งทัพบกนั้นจู่โจมต่อเลยครับ Royal Sparta รู้สึกว่าไอ้ด้านทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมาอุดกันแบบมหาศาลมากนะผมจะลองส่งกองทัพนั้นไปอย่างเชิงดูก่อนนะครับอ๋อแต่มันเหมือนมันจะเปลี่ยนใจคุณผู้ชมครับมาด้านขวาด้วย มาขวาส่งสองกองไปครับทีนี้ก็จะเป็น Royal Sparta ที่เหลือเข้าไปกรุ๊ปตรงบริเวณป่าเอาไว้ตามด้วยกองสองคือพลธนูนะฮะตามไปเหมือนกัน เอามีข่าวร้ายครับเขาแจ้งมาว่าทหารของเราเริ่มจะหนีแล้ว แสดงว่าเป็นของกองเรือละสิรู้เลยครับสภาพนี้ อ่ายิงใส่เราเข้ามานะครับเฮ้ยโอกาสเหมาะในการอุดเหลือเกินแต่เรามาช้าไปแค่ไม่กี่ฝีก้าวนะครับ วิ่งเข้าไป อีกหนึ่งกองไปทางผ่านทางซ้ายมันครับแล้วก็กองนี้ลุย ไม่ได้มองกันเลยนะไม่เอะใจเลยหรือว่ามีใครตามหลังแกมาลูกดอกยิงเสริมมาอีกต่างหากนะครับโอ้โห double damage จัดๆอะ ลุมล้อมมันซะ Royal Sparta จัดแถวจัดแนวครับไม่ให้มันออกมาได้ด้านบนโอ้ มีมีพวกเหมือนจะทำท่าพยายามจะเข้าแต่ก็ไม่กล้าเพราะเจอสปาร์ตาร้องอาฮู้ใส่ฮะด้านบนตอนนี้ธนูขยับแนวรบเข้าไปครับจะได้มีองศาในการยิงเพิ่มเติมหน่อยนะ มันวิ่งกลับมาทางฝั่งซ้ายมันลอดไปได้เพราะว่ารูมันเล็กจัดครับทหารเราไปไม่ถึงนะเนี่ย
Battle is turning in our favor.
แต่อีกหนึ่งกองก็สกัดไว้ให้เหมือนกันนะครับ มันอาจจะไม่หนีอ่ะแต่มันคงจะมาตุยหลังเราเชื่อป่ะ ทรงเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ทหารเราก็รู้ตัวทันเลยฆ่ามันติ้มเข้าไป เออโหสมเป็นสปาร์ตันจริงๆครับ เขาจะอ๋ออันนี้มัน retreat แล้วนะครับยกธงขาวแล้วก็ไม่สามารถ control อีกต่อไปเลยมาออกันแบบว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรมอ่ะนะฮะ เราเลยฆ่าซะเฮี้ยนเลย เป็นภาพการสังหารหมู่ที่สะใจมากๆนะครับอืม เออเจ๋ง ตายเลยน่าจะตายหมดนะครับแล้วก็ไปเสริมกับทัพต่อไปไม่ได้ด้วยเพราะเฮียนเต้ไปแล้วเอาท่าเรือในเมื่อใกล้จะปลอดโปร่งแล้วก็ไปทำให้ใสสะอาดหน่อยครับแล้วเอากองเรือที่เหลือมาเติมเต็มพื้นที่ต่อด้านซ้ายมีลงเหลืออีกนะครับไม่ยอมวางมือง่ายๆงั้นสินะ archer ยิงฟรีใส่เลยครับนี่มันแม่ทัพนี่หว่า ยังไม่ถอยเหรอต้องสงเคราะห์หน่อยครับพี่แกตั้ง shield wall formation เอาไว้เอาโล่ยกขึ้นมากันลูกดอก บางคนกันได้ก็โชคดีไปครับกันไม่ไหวก็หัวทิ่ม อะไรนะ ผู้บัญชาการฝ่ายเขาได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับในสมรภูมินี้ส่งกองใหม่มายันแทนที่แต่พลังใจนี่น่าจะไม่เหลือแล้วนะฮะรอยอสปาร์ตาไปขู่เข็นหน่อยครับอาฮู้เดินหน้ากระชั้นชิดกระชับมิตรไป ไงล่ะ อีกกองหนึ่งมาแทนที่ครับกองหลักคือถอยหลังไปแล้วชาร์จไหมไม่ชาร์จเราชาร์จแทนที่แล้วกัน อ่า เราชาร์จให้เลย เมื่อมีช่องก็ต้องแทงซะ ให้มันตายลงไป จะได้ไม่ต้องมารับภาระ แบบคนอยู่ต่ออย่างนี้ เสียงแตรเป่าขึ้นมาครับประหนึ่งว่าล่าถอยเถอะเราไม่ไหวแล้วและตามมันครับมันล่าถอยจนได้ โอ้โห ภาพรวมตอนนี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะศัตรูยังมีอยู่เล็กน้อยแต่ก็น้อยกว่าเราอะนะครับเหลือแค่ทางฝั่งปีกขวาไปจัดแนวดักสกัดมันเอาไว้อย่าให้มันหนีมาได้ยกธงขาวอีกแล้วนะครับอ่าสปาร์ตาเดินหน้า หนีหมดเลย archer กระชับแนวรบเข้าไปครับเพื่อหามุมยิงเพิ่มรอยอสปาร์ตาไปล้อมข้างหลังมันเอาไว้ช่องแคบตรงกลางผ่านไม่ได้โอ้โหน่าเสียดายนิดเดียวเองครับก็ผ่านได้แต่ไม่ได้จริงๆว่ะเอาละพวกเราล้อมข้างหลังมันเอาไว้ อย่าให้มันหนีได้แบบมากๆนะน่ะแต่เมื่อศัตรูรู้แล้วว่าแม่ทัพตายแถมโดนล้อมก็คงธงขาวในไม่ช้านี่นะฮะ เริ่มได้เห็นปะธงขาวมาอันนี้ผม speed เกมอยู่นะครับคุณผู้ชมจะได้จบได้ไวขึ้น เรียบร้อยสงครามนี้จบลงแล้วครับ ทะเลเอเจียนโอบรับพวกเจ้าลงสู่ก้นบึ้งแห่งนี้เหลือหนึ่งกองธงครับเพราะว่ากองธงนี้มัน max reinforcement น่ะก็เลยเข้ามาร่วม join war ไม่ได้เสียดายมากๆจะให้ม้วนเดียวจบซะหน่อยเอาละงั้นก็ต้องส่งอีกหนึ่งกองทัพนะครับขึ้นต่อสู้นั่นคือทัพทหารบกนั่นเองอยู่ใกล้พื้นที่เมืองครับมันคงไม่หนีอะนะเข้าจู่โจมต่อเลยครับเพื่อปิดฉากสงครามในครั้งนี้ อันนี้จะเป็น The Last Battle ของจริงเลยครับก่อนหน้าไม่ใช่ก่อนหน้ามันเกือบจะเป็นนะเออเห็นบางคนพิมพ์บอกว่าอยากเห็นสปาร์ตาสู้เปอร์เซียแบบในหนังสามร้อยบ้างนะครับจริงๆในมหาสงครามเพโลโพนิเชียนเปอร์เซียมีบทบาทน้อยน้อยนิดมากๆเลยครับคือใน ดี แอล ซี เนี่ยเขาอยากจะโฟกัสที่ตัวความขัดแย้งของกรีกซะมากกว่าไงเลยให้กรีกมาหลาย faction เลยนะฮะเราเลยได้เล่นกรีกกันมากกว่าเล่นเปอร์เซีย ทัพเราจัดแนวรบแล้วนะครับเดี๋ยว speed เกมสักครู่เพื่อดูความเป็นไปก่อนทัพเสริมฝั่งเรามาแล้วนะครับแต่ผมจะไม่ใช้เราใช้แค่ทัพหลักก็เหลือกินแล้วนะฮะเฮ้ยอะไรนะข้างหลังมาด้วยเหรอโอเคไปจัดแถวรับแนวหน่อยครับ ทหารม้าไปด้วยทหารหอกยืนด้านหน้าเอาไว้ speed เกมต่อไป ทหารม้ามาก่อนใครเลยธนูเห็นเป้าหมายนะครับแบบนี้ก็ต้องยิงเข้าไปม้าต้องล่วงงานนี้ ททีเดียวทีเดียวคือหายหวบเลยครับนั่นอะไรกันครับเนี่ยแต่ยังหรอครับยังมีอยู่ต่อพลธนูเดี๋ยวขยับมาใกล้ๆก่อนดีกว่าขยับไปให้ใกล้กว่าเดิมหน่อยครับจากนั้นทหารม้าผมจะเอาไปตามล่อด้วย คือมันมีกองหอกใช่ไหมล่ะเราเลยจะเอาไปล่อนะครับล่อกองเดียวคงพอแล้วมั้งที่เหลือก็ยืนซ้อนอย่างให้กำลังใจนะครับธนูระดมยิงได้ ทำท่าเหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้าครับ อ่ะเห็นนะมันเริ่มสนใจเราขึ้นมาแล้วแล้วก็ส่งผลให้มันนั้นหันข้างเข้ามาโอกาสนี้แหละธนูยิงใส่ได้เลยครับจากด้านข้าง โอ้โห แทบจะหมดนะครับมันเปิดช่องว่างเข้ามาหาเราไงใส่เป็นขบวน shield wall formation พลธนูยิงต่อเนื่องทหารม้าล่อต่อไปครับคำสั่งเก่ายังคงปฏิบัติอยู่และยิงกองเก่า เนี่ยพอมันหันโล่ขึ้นมาข้างหน้าเราก็เลยทำชุดเดียวตายไม่ได้แบบเมื่อกี้นะฮะ หันข้างแล้วครับหันข้างแล้ว ยิงไม่พร้อมเพียงพอ ต้องแบบนั้นเลยครับตายบรรยากาศจู่ๆก็เริ่มมืดสงสัยเทพอพอลโลเลิกฉายแสงนะฮะ สวยครับ ยังเหลืออีกกองสองกองนะเนี่ยยังไม่หมดเท่าไหร่ ทหารม้า ไปครับภารกิจต่อไปชาร์จใส่กองหอกมันได้เลย เล่นกองหน้าก่อนครับเข้าไปเล่นกองหลังบุกโจมตีได้ อูล่า ต้องแบบนี้สิครับชาร์จมาเปรี้ยงเดียวล้มกิ้งเป็นแถวเลยฮะ อ่าก็เท่ากับว่าทัพเสริมฝ่ายศัตรูนั้นได้เจอเรากำจัดทิ้งซักเกลื่อนเลย
The enemy general is dead.
ผู้บัญชาการฝ่ายเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับนั่นเป็นข่าวดีต่อเรามากๆซ้ำต่อใส่กองหกเลยครับอันตรายหน่อยไม่ดีกว่า cancel เดี๋ยวเจอยิงใส่ฝ่ายเดียวกันเองนะครับผมอันตรายเกินไปแบบนี้ด้านหน้าเป็นยังไงอ่ะด้านหน้าขยับแถวถอยกลับมาก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะ ธนูโอ้โหใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นถ้าเป็นครึ่งเดียวแบบนี้เราก็จะให้เขายุติการยิงก่อนดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยร้อยทหารหอกล่อแล้วเขายิงใส่ด้านข้างจะส่งผล work กว่า ระยะธนูมันได้พลธนูเหนียว ตายครับคนกันไม่ถูกไม่ต้องก็เสียชีวิตทันทีอย่างไรครับนี่แค่ชุดแรกชุดต่อไปจะมาแล้วระหว่างนี้เราจะให้ตัว รอยัลเดินหน้ามาเลยครับเดินหน้าขึ้นมา แล้วมันก็จะไม่รอเป็นฝ่ายถูกกระทำคนเดียวนะครับฉะนั้นมาสั่งจู่โจมทันทีเลย archer ยุติการยิงก่อนครับอย่าพึ่งรอยัลสปาร์ตันเดินหน้าอาฮู วิ่งลุยเข้าไปเลยบุก ช้าทหารม้าทหารม้า มันวิ่งฝ่าไปเลยว่ะทุกแนวต่างปะทะกันครบแล้วนะครับรับแรงกระแทก วิ่งแบบหน้าตั้งเข้ามาเลยอ่ะ อือฮึ ดูดิว่าเรากับเขาใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับในสมรภูมิแบบนี้ จิ้มเข้าไปต้องดูแบบซุ่มๆไกลๆเออพอกดซุ่มปุ๊บเจอแทงปั๊บเลยมันจะเกิดขึ้นไวอะไรเช่นนี้เนี่ย ถ้าผมเอาธนูยิงเข้ามามันจะเป็นไงบ้างวะ <laughs> มันจะระทึกกว่าหรือเปล่าเพื่อความมันละกันธนูธนูคำสั่งก็คือ Fire at will ครับใส่มาได้เลยถูกใจใครก็จัดเลยครับพี่ครับ คำสั่งออกไปแล้วนะ ยิงมาแล้วอ่ะ อุ้ยโดนหัว <laughs> มุมกล้องนี่ถูกที่ถูกเวลามากๆนะครับอ่าแล้วก็ระหว่างนี้ทหารม้าเดี๋ยวมันจะบังคับดีกว่าทหารม้าขยับไปแนวซ้าย ไปล่าผู้ที่มันหนีออกจากสมรภูมินะครับเอ่อข้างหลังโอ้โหนี่เราล่ามาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยจะมาหาแม่ทัพมันนะครับฉะนั้นก็เป็นสู้แบบหนึ่งหนึ่งดีกว่ามา คนที่ไม่ได้มีงานทำมาจัดแถวรอก่อนจัดแถวรอก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ครับเหมือนมันจะทำท่าหนีนะเนี่ย ใช่หรือเปล่า พอลูกดอกยิงป่วนจัดครับ ทำท่าหนีแต่ก็หนีไม่สุดอะไรทำอะไร ยังไม่จบง่ายๆเตะท้องตุ้ยซ้ำแล้วก็เสียบเลย ไม่รู้จะเจ็บอะไรก่อนดีครับระหว่างธนูกับการเตะท้องงงไปหมดแล้ว มันล่าถอยเลยครับล่าสุดคงจะต้านทานพลังของสปาร์ตันไม่ไหวนะเลยขอถอยดีกว่าแต่บางกองบอกว่าขอยืนหยัดสู้แล้วกันว่าเพื่อมาตุภูมินี่ไงล่ะเพื่อมาตุภูมิอะไรของแก ตายไปซะ เกลียวกาดโกรธเกี้ยวก้าวร้าวสมชื่อเดียวสิ เออทหารม้า เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ซะก่อนนะครับทหารม้ากองหนึ่งเข้าที่ เข้าที่ จะวิ่งอัดมาแล้วครับ วิ่งล่าและสวนกลับมาได้เลยทหารม้า นี่คือโอกาสของพวกท่านแล้วครับทหารม้า เรากระโดดดีใจแล้วว่ะงานนี้ชนะแน่นอน เอ้ยผมว่าผมเจอฮีโร่ว่ะคนนี้ครับล่าสุดคือฆ่าไปหนึ่งคนแล้วและการสังหารนี่หมดจดมากๆนะครับสวยงามสมเป็นคมหอกของสปาร์ตาจริงอะไรนะเกมแจ้งว่าเราล่าถอย ล่าถอยอะไรกันเลยครับเราแค่ถอยไปตั้งหลักเฉยๆ นี่คนนี้สายหน้าสายตาเพื่อหาคู่ต่อสู้เราเจอแล้ว ก้าวร้าวหลบคมหอกได้ แต่ก็หลบ ได้ไม่นานเจอจิ้มซะอุ้ยมีข่าวดีนะครับนั่นก็คือแม่ทัพมันตายเราดีใจฮะชูหอกใหญ่เลยเอานี่เป็นไรเนี่ยบรมตายเหรอ อูล่าเข้าไป จะหนีไปไหนมามอบก่อนเว้ย อุ้ยล้ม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  <laughs> ล้มกิ้งกราวลงไปครับ อันนี้ชาร์จเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ออกแนวเด๋อ Enemy General is dead สงครามจบลงแล้วครับ สมรภูมินี้เราเสียคนไปที่ สองร้อยแปด คนก็ยังสูญเสียอยู่ดีนะ ถ้ากด End turn ปั๊บนี่คือจบทันทีนะฮะ เพราะว่า Objective เราทำครบแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าครบจริงแค่ไหนนะ นี่มันมันครบแบบครบเหลือๆเลยนะ เหลือไปไกลเผื่อไปไกลเลยครับ ฉะนั้น end turn ได้อ้าวยังยังกองเรืองจมไม่เต็มที่พอ โอเค อัพ skill ไหมไม่อัพเลยครับ สงครามมันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว มาแล้ว cutscene มาแล้วนี่ หน้ากรีกสถานที่แห่งหนึ่งในหมู่เกาะตะวันออกไกล ทุกคนเตรียมพร้อม form phalanx ทหารรับจ้างโรมัน Italian mercenary จิ้มย้ำ ถอนกำลังก่อนไม่ไหวแล้วโว้ย กี่แข็งแกร่งเกินไป อันนี้ก็จะเป็นมหาวิหารพาเทนอนปะของกรีกเขาอะครับ จบไหม จบแล้วครับ จบไปในปี สี่ร้อยยี่สิบสอง ก่อนคริสตกาลนะฮะ แคมเปญวอนไป ใช้ turn ไปทั้งหมดนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ turn ครับ โอ้โห มหาสงครามเพโลโพเนเชียน ยาวนานจะจัดคุณผู้ชม เอาล่ะคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือ ดี แอล ซี ความหงุดเงี้ยวของสปาร์ตา คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ อยากอ่านคอมเมนต์นะฮะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยคิดว่าหลายอย่างดีหมดเลยแค่อย่างหนึ่งคือทหารม้าชุดไม่เท่เลยนะครับ มันอะไรกันครับเนี่ย ไม่เฟี้ยวจริงๆ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ถ้าชอบในเกมนี้ฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเกมต่อไปสงครามต่อไปอยากดูอะไรคอมเมนต์บอกเข้ามากันแล้วกันนะครับ ในวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามกันมา แล้วก็ลาไปก่อนเจอแมตช์สงครามคราวหน้า ไปแล้วครับ